Purimāya dakkhiṇāya pacchimāya uttarāya heṭṭhimāya uparimāya disāya kappannakirisammiṃ pabbate mahākassape nāgātitaṃ buddhapuraṃ bhadātuṃ sirasā namāmi. Suvaṇṇarajataṃ ratanaṃ paṇītaṃ buddhapuraṃ acetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
เทวบุตรเทวดา
เทวบุตรเทวดา
ที่พิทักษ์รักษา
ที่พิทักษ์รักษา
เจดีย์พระธาตุพนม
เจดีย์พระธาตุพนม
เจ้าเรือนสามพระองค์
เจ้าเรือนสาม
เจ้าราชครูหลวง
เจ้าราชครูหลวง
โคนเสม็ด บุรพาจารย์ วัดพระธาตุพนม พระภูมิเจ้าที่ เจ้าแม่ธรณี พญาสัตตนาคา พญามุจลิน ที่ดูแลสระโบราณ สระพังทอง หน้าอาคาร คณะบุญญาเขตสามัคคี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงรับรู้รับทราบ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 22 กันยายน 2567 พระภิกษุสามเณรวัดพระธาตุพนม คณะบุญญาเขตสามัคคี ศรัทธาสาธุชน ชาวธาตุพนม และทั้งใกล้และไกล ได้มีโอกาสทะนุบำรุงพระพุทธศาสนา จึงถือโอกาสให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ได้ร่วมสาธุและอนุโมทนา โดยพร้อมเพรียงกัน สาธุ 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 อนุโมทามิ เอานิ่งก่อน ให้แม่ถือถ่ายรูปของเพิ่นงาน ผู้นำเปรียบเสมือนต้นน้ำ ประชาชนเปรียบเสมือนสายน้ำ ดูแลน้ำใจคนอื่นเปรียบเสมือนดูแลน้ำใจตัวเอง รักษาน้ำใจคนอื่นเปรียบเสมือนรักษาน้ำใจตนเอง ถนอมน้ำใจคนอื่นเปรียบเสมือนถนอมน้ำใจตนเอง ธรรมะรับอรุณเช้านี้ ข้อคิดสะกิดใจสั้นๆ นัวเหลือเกิน ทราบเลยละคุยกับมหานิดีเด้อ พรุ่งนี้เด้อคุยกันเด้อเราพรุ่งนี้ครบเราก็จะไปงานเอาให้เสร็จสับก่อนฉันเลย เราชวนพาไปเขาก็พาทำงานอีกก็พาไป ไปอยู่ไหม เด็กแต่ออกมาก็ในคอเลยเนี่ย เอามาหอยก็คือแบบว่า ตำบลธาตุพนมเขตหนึ่งมีพระครูสุตตะเจติยานุรักษ์พร้อมด้วยวัดในเขตปกครองเป็นเจ้าภาพน้ำดื่มพร้อมด้วยน้ำแข็ง100 โหล ในงานอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อพระครูสุพิมลธรรมสถิตไปเจริญพุทธมนต์ให้3 ล้อ 7 คัน คันละ360 บาท วันนี้เป็นวันอายุวัฒนมงคลแล้ว สามเณรที่ได้อานิสงส์2 วันยืนคืน ได้อานิสงส์วันเดียวยืนคืนพร้อมกันเลย หันหน้าไปทางโยม โซ่คนนี้เป็นโฆษณาเขาตอบกัน อ้าว อายไม่พ้นท่านี้ละ เพราะว่าต้องเดี๋ยวไปทุกรูปอยู่แล้วสายกองแก้วมานี่ ครบ3 มือกับเวียนสายโขงครบ3 มือกับเวียนมันต้องไปครบกันทุกมือละ
วาริวหาปุราปริปุเรนติสัพพ เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโส ยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอิมินาปุญญกัมเมนะอุปัชฌายะอุนุตตราจาริโยปะการะจะมาตาปิตาจยาตการิยมะมะสุริโยจันติมาราชาคุณวันตานาราปิจะพระมมาราชาอินทาจตุโลกปาราชเทวตายโมเมตามนุสัจจมาจัตตาเวริกาปิจะสัพเพสัตตาสุขิโหตุปุญญาภิกขะกตามิเมสุขังยปิวินาเมโหติกัมมะเมปะโหมะมังอิมินาปุญญกัมเมนะอิมินาอุเทเสนะจะอิมิมังสุขังเมเทวตานุปาทานาเสตานังเมสังฆาเมหินาธรรมายาวานิพานาโตมังมังนาสันตุสัพพทาเยวายาสัจจโตภเวภเวโอจุติตังสติปัญญาสันติโหวิยาปินามาราระพันตุโลกาสังฆาตุจาปิเยสุเมพุทธาติปะมาโรนาโทธัมโมนาโทปารุตตโมนาโทปัจเจกโพโตจัสสะโพนาโทตโรมังมังเตสุตตมะนุภาเวนะมาโรกาสังฆพันตุมาทัสสะปุญญานุภาเวนะมาโรกาสังฆพันตุมา ปฏิสังขโยนิโสปิตปะตังปฏิเสวามิ เราพิจารณาโดยแยกคายแล้วจะชัดซึ่งบิณฑบาตเทวทวายาให้ฉันเพื่อการเล่นนามาทายา ให้ฉันเพื่อความมัวเมานามันตนายาให้ฉันเพื่อประดับนามิโภสนายาให้ฉันเพื่อตกแต่งยาวะเทวะอิมัสสกายสัตติยา ฉันเพื่อความดำรงอยู่แห่งกายนี้ยาปนายาเพื่อยังอัตภาพให้เป็นไป เวสุปารติยาเพื่อกำจัดความเบียดเบียนพระมจริยานุกาหายาเพื่ออนุเคราะห์แก่ค รหมจรรย์ อิติ ปุราณัญจะ เวทนัง ปะฏิหังขามิ ด้วยการพิจารณาอย่างนี้ จะบรรเทาเวทนาเก่าคือความหิวเสียได้ นาวะจะ เวทนัง นะ อุปาเทสามิ จะไม่ยังเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้น ยาตรา จะ เม ภวิสสติ อนวัชชตา จะ ผาสุวิหาโร จะ ติ ความเป็นไปสะดวกแห่งกายก็ดี ความอยู่ผาสุกก็ดี จะมีแก่เราดังนี้แล นิมนต์ช้าง
Kasi mo ni nila. Kasi mo ni nila.
เณร พระเณร นั่งซื่อๆ
เจริญสุขเจริญพร ศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย วันนี้วันอาทิตย์ที่ 22 กันยายน พุทธศักราช 2567 พระภิกษุสามเณรได้ทำกิจวัตรสมบูรณ์เรียบร้อย กิจวัตร 10 ประการประกอบไปด้วย หนึ่ง การเดินบิณฑบาต สอง การกวาดลานวัด สาม การปลงอาบัติ สี่ การทำวัตรสวดมนต์ ห้า การขวนขวายปัจจเวก หก การอุปัฏฐากครูอุปัชฌาย์อาจารย์ เจ็ด การบริหารสิ่งของและร่างกาย แปด การขวนขวายเรียนพระธรรมวินัย เก้า การใส่ใจในกิจของสงฆ์ 10 การดำรงตนให้น่ากราบน่าไหว้ครบถ้วนแต่ละวันแล้ว มีบุญไปฝากญาติโยมทั้งใกล้และไกลทุกเช้า ขอให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายที่มาร่วมทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารเช้าในวันนี้เป็นตัวแทนศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย เป็นตัวแทนศรัทธาสาธุชนทั้งหลายทั้งใกล้และไกล สาธุการโดยพร้อมเพรียงกัน สาธุ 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 อนุโมทามิ